ก็สวัสดีครับอยู่ผม joker515 นะครับ อยู่เกม HoN นะครับผมกับฮีโร่ Devourer นะครับ กับอวตาร ผีจีน <laughs> ใช่ไหม แต่ มีคนบอกว่าพี่ลง Dota 2 ให้ดูก่อนเลย แบบให้เริ่มตอนนี้เลย เวลา HoN ปิดเราจะได้แบบว่า เราก็ทำ Dota มา 5-6 เดือนใช่ไหม แต่ว่า ผมเมื่อวานผมลองลงเล่นแล้ว ลงในเพจนะ แต่ว่าไม่ได้ลงในช่องนะครับ คือมันยังเล่นกับคนไม่ได้อะไม่รู้ดิมันเล่นได้แต่กับบอทอะ
ไปเลนบน
คือมันยังลงแรงไม่ได้ครับ มันต้องเล่นเป็น100 ชั่วโมงเลยอะถึงจะลงได้นะครับ เดี๋ยวไลน์ฟังแป๊บนึง ดูบอกก่อนหนึ่งวอ ยังไงโซ อันนี้ ฮุกแม่งเลย โอ้ยโหขวดกำลังมาส่งแม่งเปิดแล้วก่อนนะครับ ปล่อยตดตีสวานนะ ได้อยู่เฟิร์สบัต คือมันต้องเล่น100 ชั่วโมงก็คือเราต้องเล่น4 วัน4 วันจะไม่ถึง100 ชั่วโมงเลย90เท่าไหร่วะ24 96มั้ง แต่ว่าผมคงไม่เล่นทั้งวันทั้งคืนหรอกมันก็ต้องใช้เวลาเป็นเดือนถึงจะเล่นครบ100 ชั่วโมงนะเดี๋ยวผมจะพยายามไปเล่นให้วาลาตาแล้วกัน เดี๋ยวไว้ว่าครบ100 ชั่วโมงเมื่อไหร่เดี๋ยวเรามาเล่นให้ดูอีกทีนะ ในโหมดของการลงแรงนะครับ แล้วก็ต้องยืนยันเบอร์โทรใน Steam ด้วย ก็ถือว่าเป็นข้อดี อย่าง HoN ลงแรงแม่งเจอเกียนเดินมาแจกอะไรก็ไม่รู้ ผมว่า Dota อาจจะลดลงนะครับ เพราะว่า คงสมัคร ID ไก่มาเล่นจะมาเกียนก็คงแบบ มันยากอ่ะ มันต้องยืนยันเบอร์ต้อง สมัคร Steam มันจะไม่ได้ยากนะ แต่แบบเล่น100 ชั่วโมงก็ต้องยืนยันเบอร์โทรก่อน เพื่อจะมาเกียนแล้วโดนแบนมันก็ยุ่งยากกว่า HoN เยอะ HoN สมัครมาเดินแจก50ตัว ด่าพ่อล่อแม่ก็ไม่โดนแบน <laughs> ต่อให้โดนเอาตีนสมัครก็5 นาที <laughs> ก็เอามาลงแรงต่อได้แล้ว แล้วฮุกไปใช่ไหม มันก็ไม่ใช่ปัญหา มันก็ได้ต่อ ตอนแรก3 ปีที่ผม3 ปีที่แล้วนะที่หัดเล่น Dota ตอนแรกนกมันยังต้องแชร์อยู่นะ ก็คือซื้อนกแล้วแบบแชร์ให้เพื่อนหรือว่า ของตัวเองอะไรเงี้ย แต่ปัจจุบันมันเป็นเหมือน HoN หมดทุกอย่างแล้ว นกใครนกมัน วงล้อของ skill อ่ะ ตอนแรกเหมือนไม่มีหรือมันมีแต่ตั้งค่าได้ไม่รู้นะ ตอนนี้ก็มีวงให้ดูแล้ว เอ้ย PK วงประมาณไหน คือทุกอย่างแม่ง แบบเหมือน HoN ประมาณ 70-90% น่ะ การเล่นนะ เฮ้ยฮุกมา กัด สวย เอามาเติมอาร์มด้วยนะ จริงๆมาเอาตัวนี้ก็ได้ แต่เอาตัวนู้นดีกว่า จะได้2 ตัว นี่ การเล่นมันเหมือนการต่างแค่ฮีโร่แล้วก็ item นะครับความสามารถอะแต่โดยส่วนรวมก็ แอบมีคล้ายๆแต่หลักพื้นฐานนะเหมือนกันเลยมี stun มี hex มีใบ มี slow มีเสก ไม่เหมือนได้ไงเฮียมันมาจากต้นแบบเดียวกันก็คือ Dota 1 HoN มันก็ไปซื้อลิขสิทธิ์มาทำใช่ไหม เขาว่าว่า HoN มาเหมือน Dota 1.5 ประมาณนี้ แต่ภาพต่างความรู้สึกเล่นก็ต่างเยอะนะผมว่า ภาพมันดูแบบการ์ตูนนะ เหมือน RV LOL อะไรเงี้ยแต่ภาพ HoN มันคลาสสิกอ่ะ แจม บางคนก็ชอบนะบางคนก็ไม่ชอบนะแต่ผมชอบภาพแบบ HoN มากกว่า เอ้ย อ๋อยังไม่ได้ฮุกเขาเรียกว่าคู่ แจ๊ นะก็เท่านี้ดีกว่านะครับแต่รอผมลงแรงได้แล้วค่อยว่ากันใหม่ เคียนหมวย โดนยูแล้วมึง โดนยูแล้วโดนยูแล้วมูนช่วยหน่อยมูน เปิดอันตีช่วยครับแล้วจังหวะนี้ฮุกขึ้นมา นี่สวย และสตันโนแมตีเคาน์เตอร์อ้าวสวยแล้ว เอากัดช่วยเฮ้ยมูนตีวิ่งไปไหนอะมูน <laughs> วิ่งไปไหนมูน มูนได้คิว แม่กับตาย รูนวอล์กนะครับ ไอ้วันที่ผมอัดนี่บุรีรัมย์เพิ่งได้แชมป์ RV นะ โอ้โหเลย13 ล้านนี่รวยเลยแต่ก็คงหารเยอะ หาร 10 บ้าง <laughs> แล้วก็เหลือเยอะอยู่ดีเขาว่าปีหน้าเงินรางวัลจะแบบ66 ล้าน300 ล้านเขาว่างั้นนะในเพจอะในเพจเขาโพสนะผมไม่ได้พูดมั่วๆนะไปดูเพจ RV เงินรางวัล10 ล้านดอลลาร์ ก็คูณ33นะครับก็คือ33 ล้าน โอ้โหแม่งเอ้ยชนะมารวยเลย แต่ก็ไม่ชนะกันง่ายหรอก สายแข่งขันมันจริงจังอะต้องซ้อมเวลาแบบ8 ชั่วโมงอะไรเงี้ย บางคนก็เลิกแข่งขันก็เป็นสาย stream ใช่ไหมสาย stream มัน chill อะไม่ต้องกดดันอะไรมากก็ เล่นไป stream ไป แข่งขันมันก็ต้องได้แชมป์ถึงจะได้ตังค์นะ แต่ว่าเวลาซ้อมเขาคงมีเงินเดือนให้นะสังกัด อ่ะปล่อยตดไปครับ การ์ดไป ได้อยู่ ใน ฟินเอาเรื่อง ออกเป็น PK นะครับ โอ้ยเลนบน ไม่มีใครอยู่เลย โนแมนวาร์ปมา เฮ้ยเนี่ยให้ในวันแนนวอล์กให้เดินไปกัดก็ได้แล้วนะ อันที่จริงอะ วอล์กดิ <laughs> หลับ <laughs> ไม่อยู่มั้งฟินบอกมันหลับ พิมพ์มาแล้ว บอกว่าอะไรไม่ได้ยินจ้า ปิดเสียง <laughs> อ๋อ เล่นแบบปิดเสียง กัดไปครับ เร็วเร็วแนนเร็วแนนโอ้โหเจอเคาน์เตอร์จริงๆด้วย อดแดกกันมั้งเนี่ย เห็นฝุ่น วินวอล์กที่ บอกให้หน่อย ไปครับบิงมาดิบิงไปครับปล่อยตดและเรียบร้อยสวย และโซมาเฮ้ยเดวแนนช่วยที่เดวแนนเดวแนนเฮ้ยโซโอ้โหแม่งชาร์จ โอ้เข้าใจชาร์จแล้วปล่อย
Defend your buildings, damn it!
โซว่าไงครับ น่าจะไม่ได้ ไม่ตามแล้ว เอาตามอยู่ว่ะ อุ้ยยังตามอยู่โอ้โห นึกว่าไม่ตามโหได้เฉย เดี๋ยววะมาครับแต่ว่าโอ้โหอยู่เยอะ อยู่เยอะว่ะ ปล่อยตดละกัด อุ้ยทีเดียวโอ้โหเหลือ3แล้วโซล็อกมาบิงหลบ กระชากสวนแม่งเลยปล่อยตดไปครับป้อมตีเฮ้ยทีเดียว จึ๊กได้อยู่เฮ้ยโนแมด โนแมดโอ้โหหนีไม่พ้นฟินเอา ฟินโง่โง่เอาหน่อย บอกเลยในโดต้าไม่โง่นะในโดต้ายังโหดนะ คือ skill เหมือนกันเกือบหมดอะ แต่ว่ามันมี skill ยิงแล้ว
Defend your buildings, damn it!
จะเรียกว่า headshot ยิงแล้วมันจะแบบศัตรูจะถอยหลังอะสมมติว่าเจอตัวตีใกล้จะเดินเข้ามาตีเรากด skill ไม่รู้ว่า E หรือ W นะน่าจะ E มั้งหรือ W ไม่รู้แหละแม่งจะยิง headshot ก็คือยิงแล้วศัตรูจะถอยหลังเอาไปก็จะเดินมาก็โดนยิงถอยหลังเต๊ดเต๊ดเหมือนปืน engineer ซึ่งในโดต้าก็จัดเป็นตัวที่โหดนะไม่โง่นะ ในการแข่งขันก็มีคนเอาไปเล่นมั้งไม่แน่ใจ แต่ในฮอลเราอ่ะฟินน่ะ <laughs> ในการแข่งอ่ะไอสัตว์ไม่มี <laughs> ไม่เคยเห็นเลยไม่ค่อยเห็นเลยฟินเอามา ดามมาในการแข่ง
The Hellborn have destroyed a Legion Tower.
ไป บิงมาฮุกเอาสวย นี่แบสมิธตันไป แล้วกัดเบลเฟกอร์ โซชาร์จ เอ้ย <laughs> ถอยไม่ทันนะแบสมิธเจอเต็มหน้าเลย แข็งอ๋อนี่ไปปล่อยตดทีเดียวสวยโอ้ยมานาไม่พอ มานาไม่พอฮุก ปล่อยตด กำจัดทิ้งนะครับ ก็ฆ่าตัวตายไป หวานให้หน่อยได้ไหม นี่ฟินเอาเลย ฟินเอามัน
ศัตรูหายไป
เล่นบนโดนแล้ว น้องแมนมีดับเบิลเข้าหลังครับอุ้ย
เข้าปะทะตรงนี้
แมงวอก เตโวมาครับปล่อยตด แล้ว โอ้ยไม่ได้ เอ้าไอ้เหี้ยวุกแมนเฉยเอ้ากัดโดนเคาน์เตอร์ ยังไงครับถอยมาก่อนนะครับ ปักวอยไปหนึ่งทีบิงลงมา บิงลงมาทันครับแต่ว่า skill โนเมยังทำงานอยู่บัสมิธมึงเห็นไหมนะ <laughs> มึงไม่ตัน <laughs> skill stun มีนะแต่โลกโอ้โหไม่ตันโอ้เมื่อกี้ตันน่าจะได้นะ แม่งเอ้ยโลกไง วิ่งมาชนตูดอยู่แหละ ไม่รู้เรื่องรู้ราว ไป นี่ครับโดดไป ปล่อยตด เอ้ยจะอ้วกใส่แบบมีตันกัดสวน เฮ้ยโอ้โห แม่งเอ้ยเจอกองทัพครีป โอ้โห เจอลูกน้องบอยปกรณ์ เฮ้ยไม่ใช่เวเฟกอ ออกเป็นกันเวทนะครับฟรินเราออกเป็นเจาะเกาะเวทเอาละครับบันเทิง ฟินสายเวท สายซูม จะแตกแล้ว ดีนายไปแล้ว
Defend your buildings, damn it!
มา เกิดมาแล้วครับวาร์ปไป บน
Defend your buildings, Damn it!
สายเอ อุ้ย
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
แม่งเอ้ยอ้าว สวย มาเยอะ นี่กระชากมาแดก รูนเฮดออกพอดี ไปเลยครับเล่นบน โอ้โหเจอยูสะท้อนด้วยเดโวบิงมากัดช่วยฮะแต่ว่าไม่รอดครับเจอเบฟเฟกอร์อ้วกใส่หน้า เดโวถอยมาก่อนรอจังหวะเอ้ยป้อมมันแตกแล้ว
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ไปช่วยฟินหน่อยครับเห็นโน แมดแวบๆไล่
Defend your buildings, damn it!
อยู่ จ้าเอ๋แม่งได้บล็อกแล้ว คนละถุงไม่แต่ไม่โดน บาสมิธโดนเล่นแล้ว แล้วบิงมาช่วยเพื่อนก่อน นี่กระชากมาฟินซูมเฮ้ยไปตด โซเก็บไป2เอาแล้วครับ ต้องถอยแล้วจังหวะนี้ แม่ สู้ยากจริง ไปเอามาเตอร์บาร์มดีกว่า โอ้ยมานาไม่พอกัดโอ้โหเสียดายแต่ว่าน่าจะได้อยู่ นี่ ราคาชั้นดีแล้วเว้ย ตอนนี้สกอร์ก็23-18นะครับก็ห่างกันนิดหน่อย แต่เดโว13นะครับฝั่งตรงข้ามก็2ตัวเนี่ยโซเป็นสกอร์คนละ7ที่เหลือ1เฮ้ยออกเป็นตุ๊กตาว่ะโอ้โหสงสัยเล่นสายพิษ เล่นสายตด นี่ ไอในโดต้าเรียกว่าอะไรวะ skin อวตารเรียกเหมือนกันไหม มันสามารถส่งให้กันได้ใช่ไหมวะแบบเฮ้ยซื้อต่อกันแล้วแบบเฮ้ยโอนของผ่านทาง Steam แล้วเราก็ เอามาสวมใส่ได้อย่างเงี้ยใช่ไหม เหมือนแบบว่าฮอนเติมก็คือ มึงศูนย์อะ <laughs> 6 เดือนเกมปิดมูลค่า ตอนนี้กี่บาทไม่รู้แต่มูลค่าของ ID 6 เดือนข้างหน้าคือศูนย์ แต่เดลต้านะเว้ยเราซื้อเราเบื่อ เราอาจจะขายเทมนั้นได้ใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมน่าจะขายได้แหละเห็นเขาขายกันเต็มเลยCSGO อะไรเงี้ยโดตรงโดต้า บึบโอ้โหเวอร์อ้าวได้อยู่ครับเบเฟกอร์ และนี่โหโซแม่งมีฟ้าแล้ว เจอเคนอยู่ <laughs> ไม่อยู่อะไรตัวแทงกับเพื่อน เรียบร้อยเด้อย่างงี้เอาได้คิวอยู่โนแมดได้ดูระเบิลมาครับจิ้มฟิน แล้วยังไงโอ้โหล็อก2ต่อ แม่ฟินเจอไล่2ตัวเลยครับปล่อยตดไปครับบัสมิสตันไม่คูณเลย เดโวมาตีโซสู้แต่ว่ากาดสวนเอ้ยเลือดเด้ง โอ้ย จะอิมไปอิมตายแล้ว โนแมด ยังไงบัสมิธ โอ้โหเจอโซล็อกสวน
Defend your buildings, damn it!
เดี๋ยวแนนว่าไง
The Hellborn have destroyed a Legion Tower.
ไม่ทันแล้ว ระหว่างตายก็ลองกันแล้วกันนะครับโมไปเรื่อยเปื่อย เขาว่าปีหน้านี่เกม NFT จะมาบานทะแบะแล้วนะ เกมเล่นที่ได้เงินนะ แต่ก็ว่ามันไม่ง่ายหรอก <laughs> บางทีมันอาจจะต้องแบบว่าลงทุนซื้อ ตัวละครตัวนี้เพื่อที่จะเล่นได้อะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าต้องศึกษาดีๆนะครับ โอ้โห ความ
Choo-choo, mother.
มาตอนนี้ก็สูสีครับสกอร์25 เท่านะครับ แม่เกมนี้ช่างตึงจริงๆเดโวก็คิวไป15ตาย5แอสซิสอีก5ไปลุย กดเหตุมาครับแล้วเอ้ยเพื่อนตันให้ครับน่าจะรอฮุกตัวหลังดีกว่า รอเล่นโนแมดดีกว่า แม่โนแมดแม่งอยู่หลังวะ เอาไงหามุมอยู่หามุม เฮ้ยแหลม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  เอายัง แล้วบิงไปเลยครับแล้วกาดฟินซูมเคนยูโอ้โหฟิน หยุดซูมทำไมอะเพื่อน อะไรวะ <laughs> มันอยู่เดโวโอ้โห เอา สวยอยู่ครับ ฝั่งข้ามอยู่ไม่ครบไงโซอยู่กลางครับ มาเตอร์ออฟอาร์มอยู่ล่าง โซกระถาฟ้าชิ้นแรกเลยนะ ก็อ๋อโดนใบอ๋ออยู่ทำไมก็คือโดนใบ อ๋อโดนเบเฟกอร์ใบ สงสัยโดนเพื่อนด่าหยุดซูมทำไมโดนใบ <laughs> ก็มองเฮ้ยมันมีตัวใบด้วยเหรอวะอ๋อ เบเฟกอร์ใบได้นะครับ ตอนแรกซูมอยู่ ฮุกเอ้ยโคตรแม่น ตดไปกัดอุ้ยเปอร์เซ็นต์ฮุกถือว่าสูงอยู่นะครับ 92.31% 90 กว่าเนี่ย ถือว่าแม่นเลย แต่มันไม่ค่อยฮุกเท่าไหร่นะมันเน้นเดินไปตดแล้วก็กัด เอาไปถุงมาแล้ว โอ้โนแมนโนแมน เคาน์เตอร์ รอบนี้ว้าว บึบ <laughs> ไปกอฟจะล่อมาหาอันตีของโซ ได้โย ฟินยิงไปฟินยิง ฟินยิงตีสวน เก็บไป3
Defend your buildings, damn it!
บิงมาครับมาเตอร์มาว่าไง ปล่อยตดกระชากมาแล้วโอ้โห ตาย อีกแล้วจะอิ่มแล้วตายก่อน ปินซูมไปได้คิว
Defend your buildings, damn it! Have destroyed a Hellborn tower.
มา
Where the mortals gather.
นี่ออกเป็นฮาร์ดเลยนะ วาไปกลาง โอ้โหฟินสายซูม <laughs> เฮ้ย
Draws me. Illusion.
นี่บิงไว้กัดโนแมดก่อนนะครับ แต่ว่า โอ้โห damage ไม่พอกัดไม่ตาย นี่ได้อยู่ มันพยายามไปล้วงเอาตัวหลังก่อนนะตัวตี carry โนแมดมาเตอร์อาร์มอะไรเงี้ย
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
สวย บิงมากัด ฟินเร็วซูม เออ <laughs> ไม่ต้องซูมนะครับกระชากมาแล้วตีต่อ
Hellborn tower.
โอ้ดู skill โมเนี่ยแม่งเด้งเอาเด้งไปหลังด้วย
A Hellborn barracks has been
โอ้ย ชิง skill ชิงเรียบร้อยครับ
destroyed.
บแลกกลางครับเคนก็จะกลับมา โอ้เคนออกเอลเดอร์ด้วยเหรอ วินวอล์กเอลเดอร์ <laughs> ไม่รู้สายอะไร คือมันเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> มันเหนือชั้นไง ก็คือเอลเดอร์ทำให้ตัวเองบางใช่ไหม พอตัวเองบางก็จะโดน damage แรงขึ้นนะครับ พอเราโดน damage มากขึ้นเนี่ย เราก็จะสะท้อนได้มากขึ้น นะครับ มันเป็นอย่างนี้ <laughs> เรื่องราวเป็นอย่างนี้ เจอโอ้โห เบเปกอระเบิดนะครับ มูลตาย ยังไงเดโว ที่เดียว เก็บ3อีกแล้ว กดไปแฮตทริก มีการโหวตยอมแพ้นะครับ แต่มึงยอม
It draws me.
บิงมานี่ กัดเลย แล้วฟิน ซูม เฮ้ย สวย แหม แม่งเปิดอันติพอดี ไม่งั้นเสร็จฟิน อ้าว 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 อ้าวเลยดิโบร้องอ้าวเลย ปะโถมีขวดอ่ะ วอล์ก อ้าว อ้าว อ๋อ อ้าว <laughs> ไม่เก็บ ไม่เก็บ นึกว่าฟินโดลูนอีก ไอ้ซ่า ป๊าบกดวินวอล์กไป ฟินเอา ใจดูแล้วมูล แจ๊แจ๊ มูลแยกล่างสตาร์โอ้โหเจอเคาน์เตอร์คว่ำเลยครับ มามึงไม่มีเคาน์เตอร์แล้วรอบนี้มึงเคาน์เตอร์ไม่ได้แล้ว มึงโดนแน่ โดนกระชากแน่รอบนี้ไม่มีเคาน์เตอร์แล้วแตก ทุกทีแม่งกระชากไปแม่งเคาน์เตอร์ส่วนตลอด บาสมิธซันไหมครับ ฟินซูมา เฮ้ยโดนตดโอ้โหเลยมันแนนได้ แล้วโซล็อกบาสมิธ ซูม ไม่ซูมชาร์จ ลุมมัน ฟิน จึ๊กโอ้โหเดโวได้คิว ไปไหนเคน มีวอลเราครับเห็นชัดเจนอยู่ไหน ไปดันคีบก่อน
Nothing satiates me.
ออกวิงโบ โอ้โหสายตีเลยเว้ย โหยโนแมนของเถื่อนวะ นะครับคริกะเจาะเกราะ กาว่าแบบจิ้มฟินทีเดียวตายเลย ฟินโดนสะกดรอยตามแล้ว
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
วองกันหมด <laughs> วองหมดก่อนแล้วเอ้ย ไอ้ยะ <laughs> เคาน์เตอร์ไปนี่เจอกัด ถอยไม่ได้แล้วไงวองหมดแล้วอ่ะถอยไม่ทัน เจอเกนยูอีกแล้วมาดิ แล้วโซชาร์จโอ้โหฟินซูมไปได้คิว ยังไงอะเบฟกอระเบิดมากระชากมา มาดิ มาสิโอเค เก็บไป3โหแม่งเก็บแฮตทริกกี่รอบแล้ววะเนี่ย ไม่รู้ว่าเยอะ จริงๆอาจจะได้4ด้วยนะ แต่ฟินแม่ง <laughs> ซูมมาไปตลอดเฮ้ยฟิน เอ้ยโอเค เก็บ4นะครับ ไม่อันนายนะ ฟินโดะไปตัวหนึ่ง <laughs> ไม่ว่ากัน นี่เกิดมาซูมอย่างเดียว เรียบร้อยฮะบาแหลกล่าง บิงมาเปิดถุง มีการบอกยอมแพ้แล้ว โอ้โหน้องแม่เคาน์เตอร์สวย แล้ว <laughs> ซูมเหี้ยอะไรซูมรถทำไม <laughs> อ๋อจบที่3-2 คิวเนี่ยครับตาย6 กับ12ครับ ก็ไปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะก็ส่งอีเพจได้ที่รูปโปรไฟล์เพจ Facebook ได้เลยนะครับแล้วก็นี่ครับ ที่เล่น Dota 2นะครับมาดูได้ในเพจนะ ก็ไปนะครับบ๊ายบาย